พวกลัทธิแดง ผมต้องใช้คำว่าลัทธิแดงเพราะไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรจะเรียกมันว่าคอมมิวนิสต์มันก็ไม่รับแต่ว่ามันทำเหมือนคอมมิวนิสต์เปี๊ยบเลย มีพรรคการเมืองมีมวลชนจัดตั้งมีกองกำลังติดอาวุธ เหมือนกับสมัยอดีตที่เราเจอพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย วันนี้เป็นอย่างนั้นครับ แล้วพวกลัทธิแดงนี่ประกาศชัดเจนว่า เขาจะเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทย เขาจะสร้างรัฐไทยใหม่ เขาจะมีประธานาธิบดีแล้วเขาแพลมๆมาว่าจะให้ทักษิณเป็นประธานาธิบดี เขามีแผนที่จะรวบอำนาจทั้งอำนาจฝ่ายบริหารทั้งอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติทั้งอำนาจฝ่ายตุลาการไว้ในกำมือของพวกเขาแต่ฝ่ายเดียว เขา ประกาศว่าถ้าเขามีรัฐไทยใหม่เขาจะมีพรรคการเมืองของเขาเพียงพรรคเดียวที่ปกครองบริหารประเทศ พวกลัทธิแดงนี้ครับ ได้ปลุกระดมประชาชนมา 5-6 ปีแล้ว แบ่งแยกชนชั้นแบ่งคนไทยออกเป็นสองชั้น ชั้นหนึ่งเรียกว่าไพร่เช่นไอ้ไพร่ณัฐวุฒิเช่นไอ้ไพร่จตุพร วันนี้ณัฐวุฒิเปลี่ยนตัวเองจากไพร่ไปเป็นอำมาตย์แล้วเป็นรัฐมนตรีแล้ว ส่วนจตุพรยังเป็นคางคกไพร่เหมือนเดิม มันบอกว่า พวกไพร่ทั้งหลายนี้ ต้องลุกขึ้นทำสงครามชนชั้น โค่นล้มอำมาตย์และเครือข่ายอำมาตย์ เดือดร้อนกันหมดทั่วประเทศไทยพี่น้องครับ พี่น้องคุณป้าคุณพี่คุณน้าทั้งหลายถามตัวเองสิครับว่า มีห้องแถวกับเขาห้องหนึ่งค้าขายอยู่เล็กๆน้อยๆมีที่นาอยู่ 14-15 ไร่ สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ มีนโยบาย ช่วย ดูแลแก้ปัญหาให้ ราคาข้าวดีพอลืมตาอ้าปากได้ แล้ววันนี้เป็นไพร่หรือเป็นอำมาตย์ครับ ไม่มีใครตอบได้ แต่ว่ามันพยายามแบ่งแยกคน พยายามให้ประเทศไทยเราเนี่ยมันแตกแยกกันในหมู่ประชาชน มอมเมา ปลุกระดม บิดเบือนข้อเท็จจริง ตลอดเวลา